PRvariety News วันนี้จะพาไปชมนวัตกรรมการตรวจวินิจฉัยไข้เลือดออกตั้งแต่ระยะเริ่มแรกของฟูจิฟิล์มค่ะ ในงาน ASEAN Dengue Day 2023
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง
บริษัทฟูจิฟิล์มจำกัดตอกย้ำวิสัยทัศน์ที่จะไม่หยุดสร้างนวัตกรรมที่ช่วยแก้ไขปัญหาทางสังคม และช่วยสร้างสังคมที่ยั่งยืนเพื่อสุขภาวะที่ดีขึ้นของผู้คนในโลกนะคะ ล่าสุดได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนสังคมที่ไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออก เดินหน้าโชว์นวัตกรรมชุดตรวจหาไข้เลือดออกที่มีความไวสูง ด้วยเทคโนโลยี Silver Amplification ที่ช่วยในการตรวจวินิจฉัยไข้เลือดออกตั้งแต่ระยะเริ่มแรก เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรง ช่วยลดอัตราการเสียชีวิต และสร้างสุขภาวะที่ดีให้กับคนไทยในงาน ASEAN Dengue Day 2023 ซึ่งจัดขึ้นโดยกรมควบคุมโรค ร่วมกันกับบริษัทคาโออินดัสเทรียลประเทศไทยจำกัด และบริษัททาเคดาประเทศไทยจำกัด ร่วมมือกันกับพันธมิตรทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะจัดขึ้นภายใต้แนวคิด Moving Forward to Zero Dengue Death ก้าวสู่สังคมไทยไม่ป่วยตายด้วยไข้เลือดออก โดยมีหน่วยงานพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมกันประกาศเดินหน้าต้านภัยไข้เลือดออก มุ่งเน้นสร้างการรับรู้และรณรงค์ให้ประชาชน ตระหนักถึงการป้องกันโรคไข้เลือดออก เพื่อลดจำนวนผู้ป่วยและผู้เสียชีวิตในอนาคตค่ะ โดยตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงพฤษภาคมปี 2566 นะคะ ประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยสูงถึง 18,173 ราย และมีผู้เสียชีวิต 15 ราย ซึ่งมีอัตราผู้ป่วยมากกว่าปีที่แล้วสูงถึง 4.2 เท่านะคะ โดยมีการระบาดสูงที่สุดในรอบ 3 ปี พบอัตราผู้ป่วยสูงสุดคือกรุงเทพ ภาคใต้ และภาคกลางค่ะโดยนักเรียนอายุตั้งแต่ 5-14 ปี ป่วยเป็นไข้เลือดออกสูงสุดนะคะ รองลงมาคือกลุ่มอายุระหว่าง 15-24 ปี เฉลี่ยแล้วมีผู้ป่วยโรคไข้เลือดออกสัปดาห์ละ 900 ราย และเสียชีวิตสัปดาห์ละ 1 รายค่ะ คุณโซมารุโอะนะคะ กรรมการผู้จัดการบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดกล่าวค่ะว่าโรคไข้เลือดออกเนี่ยเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้นะคะ แต่ก็ยังคงพบผู้เสียชีวิตในประเทศไทย และทางฟูจิฟิล์มก็เล็งเห็นความสำคัญของการรณรงค์เพื่อให้คนในสังคมได้ตระหนักถึงความรุนแรงของโรค ตลอดจนความสำคัญของการป้องกันเพื่อไม่ให้เสี่ยงต่อการเกิดโรคในขณะเดียวกันฟูจิฟิล์มในฐานะที่เป็นผู้นำทางด้านการใช้นวัตกรรมล้ำสมัยที่เป็นกรรมสิทธิ์ที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของผู้คนในสังคม พร้อมกับเดินหน้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนให้คนไทยทั่วโลกมีสุขภาวะที่ดีขึ้น จึงไม่หยุดนิ่งในการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ล่าสุดนำเสนอนวัตกรรมชุดตรวจที่มีความไวและความแม่นยำสูงด้วยเทคโนโลยี Silver Amplification Solution ของการพัฒนาจากองค์ความรู้ทางด้านการถ่ายภาพเพื่อช่วยตรวจวินิจฉัยไข้เลือดออกตั้งแต่ระยะเริ่มแรกเพื่อป้องกันการเจ็บป่วยรุนแรงนั่นเองค่ะ สำหรับนวัตกรรม Rapid Test ชุดตรวจที่มีความไวสูงที่ฟูจิฟิล์มได้นำมาโชว์ศักยภาพในงาน ASEAN Dengue Day 2023 ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการวินิจฉัยเชื้อไข้เลือดออกที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Silver Amplification นำเสนอโซลูชันชุดทดสอบแบบ Point of Care Antigen Test ใช้งานได้สะดวกทุกที่ทุกเวลาช่วยวินิจฉัยได้ตั้งแต่ในระยะเริ่มต้นนะคะด้วยวิธีตรวจที่สะดวกง่ายและสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือว่าอาศัยเครื่องมือพิเศษอื่นๆและสามารถรู้ผลได้ภายใน 15-20 นาทีจึงช่วยให้แพทย์ตรวจพบผู้ป่วยไข้เลือดออกได้เร็วและแม่นยำมากขึ้นได้และสอดคล้องกับเป้าหมายในการลดการป่วยและการตายจากโรคไข้เลือดออกให้แก่ผู้คนในวงการนะคะรวมถึงเป็นการมอบผลการวินิจฉัยที่ถูกต้องลดค่าใช้จ่ายในการตรวจด้วยชุดอุปกรณ์ตรวจที่ใช้ง่ายสำหรับทุกคนด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะเครื่องมือดังกล่าวผ่านการทดลองใช้ในกลุ่มผู้ป่วยและพบว่าสามารถช่วยทีมแพทย์ในการตรวจวินิจฉัยการติดเชื้ออย่างรวดเร็วมีประสิทธิภาพมากขึ้นซึ่งทำให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่เร็วขึ้นช่วยลดความรุนแรงของโรคและลดอัตราการเสียชีวิตสอดคล้องกับเป้าหมายหลักที่ทางฟูจิฟิล์มให้ความสำคัญมาตลอดนะคะในฐานะที่เป็นองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมฟูจิฟิล์มก็มุ่งมั่นอย่างจริงจังที่จะมีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาของสังคมโดยเฉพาะปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้คนในวงกว้างอย่างเช่นโรคไข้เลือดออกที่ฆ่าชีวิตคนไทยทุกปีค่ะดังนั้นฟูจิฟิล์มก็หวังว่าเครื่องมือนี้จะช่วยยกระดับวงการแพทย์ของคนไทยให้มีสุขภาวะที่ดียิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณข่าวประชาสัมพันธ์จากบริษัทฟูจิฟิล์มประเทศไทยจำกัดค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset